ตัวกราฟิกเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะ อันนี้เล่นบน PlayStation 5 Pro นะครับ ตัวกราฟิกเป็น 30 FPS เนอะเท่าที่ดูจากสายตานะอาจจะสูงกว่านั้นแต่ว่าไม่ใช่ 60 แน่ ๆ แล้วก็มันไม่ได้แบบกราฟิกสวยมากๆ อันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าเกมนี้จริงๆอ่ะมันเป็นแบบเกมสเกลใหญ่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คือในที่สุดแล้วเนี่ยมันต้องซูมเอาลงมาเยอะๆนะครับ แล้วเราก็เห็นแบบเมืองใหญ่ๆ อันนี้ก็เลยทำให้ตอนแรกๆที่ลุงแมวสร้างเนี่ยอาจจะยังแบบอยู่ในโซนเล็กๆใช่ไหมพอเราซูมมาใกล้ๆเราก็รู้สึกว่าเออรายละเอียดอะไรมันไม่ค่อยคมชัด หรือว่ามันไม่ค่อยสวยงามมากนะถ้าเกิดสมมติว่าลองคิดว่าในที่สุดแล้วเมืองมันจะใหญ่มากๆเนี่ยก็ดูเป็นไปได้นะครับ เหมือนหน้าปกเขาอะคือยิ่งใหญ่อลังการให้งี้ก็เดี๋ยวก็ต้องดูกันต่อไปนะแต่ถามถึง first impression ว่ารู้สึกยังไงนะสำหรับตัวกราฟิก ทั้งหน้าตาตัวละครนะครับ ทั้งฉากอะไรต่างๆใดๆก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันสวยงามมากนะ แต่มันก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็เห็นรายละเอียดแหละ แต่ก็ไม่รู้สึกว่าอู้เกมนี้แบบกราฟิกสวยอะไรแบบนั้นเนอะมานั่งห่างจากหน้าจอมาประมาณ 3 เมตรเลยนะ แล้วก็ใช้หน้าจอ 48 นิ้วนะครับ สิ่งที่เขาทำได้ดีก็คือทำตัว interface นะ มีการแบบปรับให้มีซับไตเติลที่ใหญ่นะครับ แล้วก็อ่านตัวหนังสือได้ขนาดนั่งห่างประมาณ 3 เมตรเนี่ยก็ยังสามารถอ่านได้พอสมควรนะครับผม คือพูดง่ายคือเล่นบนทีวีได้นะอรรถรสอันนึงที่อาจจะขาดหายไปนิดนึงก็คือ พอเรานั่งที่จอใหญ่อะมันเข้าไปดูรายละเอียดของตึกต่างๆอะมันก็ทำได้นะ แต่ว่ามันอาจจะไม่อินเท่ากับเรานั่งหน้าจอคอมนะครับ หรือว่านั่งแบบว่าอยู่บนแท็บเล็ตแล้วก็แบบมองใกล้ๆอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นรายละเอียดได้ฟินกว่านะแต่อันนี้ก็จริงๆแก้ปัญหาง่ายด้วยการที่เราก็ไปนั่งใกล้ๆทีวีนั่นแหละแล้วก็นั่งเล่นนะถ้าใครเซตทีวีไม่ไกลมากนะครับ เช่นแบบสัก1.50 เมตรหรือ 2 เมตรจากตัวทีวีอ่ะลุงแมวว่าพอไหว